ก็มาต่อ ได้จอมาแล้ว ลองกันครับ อย่าเพิ่งลงกาวนะครับ แบบแรกที่ได้จอมา ใส่แบตลองเปิดเครื่องดูก่อน หน้าจอปกติใช่ไหม ติดไหมเนาะ แบตไม่ติดอีก ติดละ ทีนี้ก็ ลงกาวได้ แกะออกกัน มือไม่นิ่งครับ ไม่เหมือนช่างมืออาชีพ มันต้องมีเฉพาะทาง ทางใครทางมัน แต่อย่างช่างที่เขาทำแพงเขาก็ต้องมีค่าเซฟเขาด้วย ทุกอาชีพนะครับ ถ้าเขาทำเสียเขาก็ต้อง เปลี่ยนให้เรา หรือไม่ก็ต้องทำอะไรให้เรา เขาก็ต้องทำให้เราใช้ได้ให้ได้ ถึงเขาจะเสียเงินเพิ่ม เราก็ต้องจบราคาที่เท่านั้นที่ตกลงกันไว้ ถ้าทำเองแล้วถูกก็จริงอ่ะ แต่ถ้ามันเสียหาย บางทีมันก็อาจจะมากกว่า ราคาที่ ช่างซ่อมให้ด้วย โดนช่างซ่อมให้อีก สองเด้งเลยในนี้ เปลี่ยนจอไม่ยากครับ ยากตรง เอากาวออกนี่แหละ แต่ก็ต้องมีข้อควรระมัดระวังด้วย หลังจากประกอบกาวเสร็จแล้ว